ชาวลัคนาราศีพิจิก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ มาดูกันว่าในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์ เรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึก ควบคุมการใช้ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิต และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุก 2-3 วัน ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง วันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกัน ตรงกับเรือนที่ 11 ค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบเป็นขวัญใจของผู้คนนะคะ โดยจะมีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงเป็นหลักค่ะ ผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะมาเล่าปัญหาส่วนตัวกับท่านนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วงนี้ท่านจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่โอกาสใหม่ ท่านจะได้รับประโยชน์จากการเข้าสังคม อาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสทางธุรกิจจากเพื่อน หรือว่าได้ข้อมูลสำคัญ ได้คำแนะนำที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะจากผู้หญิงหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็ขอให้ท่านใช้เสน่ห์ในการเข้าสังคม เป็นประโยชน์ในการสร้าง connection เป็นประโยชน์ในการขยายธุรกิจ และก็ขอให้รักษาความสมดุลระหว่างการให้และการรับค่ะ วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล ตรงกับเรือนที่ 12 ค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจจะกลายเป็นเป้าของการวิจารณ์โดยไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะจากผู้หญิงรอบตัว อาจจะมีคนเข้าใจผิดในสิ่งที่ท่านทำหรือว่าไม่ได้ทำ แล้วท่านก็ถูกใส่ร้ายโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ เรื่องความรักก็มีความซับซ้อนอยู่ค่ะ อาจจะมีคนแอบรักท่านแต่ว่าไม่กล้าบอก หรือท่านอาจจะเข้าไป รู้เรื่องความลับในหัวใจของคนใกล้ชิด ซึ่งทำให้ท่านรู้สึกปวดหัว รู้สึกกังวลใจค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะได้รู้จักกับผู้หญิงที่อยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เช่น คนที่กำลังป่วย คนที่กำลังมีปัญหา หรือคนที่กำลังซ่อนตัวจากสายตาของผู้คน ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ก็จะช่วยเปิดมุมมองชีวิตของท่านให้กว้างขึ้นค่ะ ทั้งนี้ในช่วงนี้จิตใจของท่านอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ แต่นี่ก็คือโอกาสที่ให้ท่านได้เรียนรู้การปล่อยวาง เรียนรู้การให้อภัย ซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นปัญญาชีวิตให้กับท่านค่ะ วันที่ 20 กับ 21 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ตรงกับเรือนที่ 1 ค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเป็นที่รู้จักมักคุ้นของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้หญิงจะรู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาคุยด้วยกับท่านนะคะ ท่านมีเสน่ห์ในการเข้าสังคม และผู้คนมักจะจดจำท่านได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้มีเกณฑ์ว่าผู้หญิงในครอบครัวหรือผู้หญิงที่ใกล้ชิดจะมีอิทธิพลต่อท่านอย่างมาก อาจจะเป็นคุณแม่ คุณยาย หรือว่าพี่สาวน้องสาวที่เป็นแกนหลักของครอบครัวนะคะ และท่านจะได้รับการดูแลแบบเอาใจใส่เป็นพิเศษจากผู้หญิงหลายคนค่ะ ทั้งนี้ความเป็นอยู่ของท่านก็ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นท่านอาจจะย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมค่ะ สำหรับสุภาพสตรีช่วงนี้ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ เพราะร่างกายดูจะอ่อนไหวมากกว่าปกติ อาจจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนหรือว่าความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพ ขอให้ดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู ตรงกับเรือนที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ฐานะการเงินของท่านดูจะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยคงที่ค่ะ ท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามมากในการหาเงิน หรือว่าต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เพื่อให้รายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะมีภาระทางการเงินเกี่ยวกับผู้หญิง อาจจะต้องให้เงินเลี้ยงดูคุณแม่ หรือว่าช่วยเหลือพี่สาว ช่วยเหลือน้องสาว หรือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของหลายๆคน ทำให้ท่านรู้สึกว่าเงินไม่เพียงพอค่ะ อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสได้รับรายได้จากผู้หญิง หรือจากการค้าขายที่เกี่ยวข้องกับความต้องการของผู้หญิง เช่น เครื่องสำอาง เสื้อผ้า อาหาร หรือสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนค่ะ นอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะเป็นประโยชน์เป็นมงคลสำหรับท่านนะคะ เช่น ขายเครื่องดื่ม ทำความสะอาด หรือว่าธุรกิจที่ต้องใช้น้ำในการดำเนินงาน ซึ่งจะช่วยให้การเงินของท่านมีเสถียรภาพมากขึ้นค่ะ วันที่ 25 กับ 26 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร ตรงกับเรือนที่ 3 ค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อย มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ท่านไม่ชอบอยู่กับที่ค่ะ น่าจะมีการย้ายที่อยู่ เปลี่ยนที่ทำงาน หรือว่าปรับเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวใหม่นะคะ นอกจากนี้มีแนวโน้มว่าท่านจะมีการติดต่อกับผู้หญิงเป็นหลัก มีเครือข่าย มีเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงมากมาย หรือว่ามีผู้หญิงชอบมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะคะ ทั้งนี้ท่านยังเก่งในการเขียนข้อความที่สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกได้ดีค่ะ ท่านสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ท่านเก่งในการมองเห็นช่องทางรายได้ใหม่ๆ และรู้จักใช้เครือข่ายคนรู้จักสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ดีค่ะ วันที่ 27 กับ 28 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ตรงกับเรือนที่ 4 ค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกผูกพันกับบ้าน ผูกพันกับครอบครัวอย่างมากเลยนะคะ ท่านมีสัญชาตญาณในการดูแลบ้านให้ปลอดภัย และสามารถสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นให้กับทุกคนในครอบครัวได้อย่างดี โดยบ้านหรือว่าครอบครัวของท่านก็จะมีผู้หญิงเป็นแกนหลักนะคะ อาจจะมีคุณแม่ มีคุณยาย หรือว่ามีญาติญาติผู้หญิงมาอาศัยอยู่ด้วยจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว อาจจะมีคนมาอาศัยใหม่ หรือว่ามีคนเก่าย้ายออกไป สมาชิกในครอบครัวเปลี่ยนสถานะ หรือว่ามีเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว หรือมีการปรับปรุงบ้าน มีการต่อเติม เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เปลี่ยนต้นไม้ เปลี่ยนดอกไม้ใหม่ และที่สำคัญก็คือในช่วงนี้ท่านสามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ และวันที่ 29 กับ 30 พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน ตรงกับเรือนที่ 5 ค่ะ ช่วงนี้ท่านมีความสามารถด้านความบันเทิงด้านศิลปะค่ะ ท่านเก่งในงานที่สร้างความสุขให้กับผู้อื่น เช่น การแสดง การร้องเพลง การเขียนหรือว่างานออกแบบนะคะ และท่านจะรู้สึกอยากสนุกสนาน อยากจะหาความบันเทิงให้มากขึ้น เช่น อยากไปงานปาร์ตี้ ไปดูหนัง ฟังเพลง หรือว่าทำกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำให้เบิกบานใจค่ะ ในเรื่องความรักช่วงนี้ความรู้สึกของท่านต่อคนรักดูจะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยมั่นคงนะคะ เช่นท่านอาจจะรู้สึกหลงไหลคนใหม่ได้ง่าย หรือว่าความรู้สึกต่อคนรักก็เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาค่ะ ในกรณีที่ท่านแต่งงานแล้ว มีเกณฑ์ว่าท่านจะให้ความสนใจกับเรื่องลูก อาจจะคิดถึงการมีลูก วางแผนเรื่องลูก หรือถ้าหากว่าท่านมีลูกแล้ว ท่านก็จะใส่ใจดูแลลูกมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกสาวนะคะ ก็จะได้รับความรัก ได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ช่วงนี้ท่านอาจจะมีความคิดในเรื่องการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคค่ะ อาจจะอยากลองเล่นหุ้น อยากจะซื้อหวยหรือว่าลงทุนในสิ่งที่หวังผลกำไรเร็ว ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะตัดสินใจตามอารมณ์มากกว่าการวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอื่นๆ สวัสดีค่ะ